สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กันนะครับนี่ตัวนี้ก็คือ dinosaur นะครับ dinosaur นี่ สายพันธุ์กินพืชนี่มีแพ็คคู่เลยนี่ นี่ก็กินพืชเหมือนกัน นะครับ อ่าน่ารักนะ มีไฟที่ดวงตาด้วยนะครับ นี่ตัวนี้ก็มีไฟที่ดวงตาเป็นไฟสีแดง ไหมครับ สวิตช์ตรงนี้ นี่ก็ปิดสวิตช์ตรงนี้ นี่ก็เป็น fish ปลา มีเพลงด้วยนะครับ พิง สีชมพู อืม มาเจอเสือ tiger อืม ม้าด้วย unicorn อืม elephant ช้าง duck สุนัข crocodile cow วัว ไดเอ้ย buffalo โอเค บ๊ายบาย